ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีซูซุเฮียบหงวนนะครับวันนี้อยู่กับผมเบิร์ดอีซูซุเช่นเคยครับ อาจจะแปลกตานะครับแปลกสถานที่ไม่ค่อยได้พบกันบ่อยนักนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่ที่สนามปทุมสปีดเวย์นะครับเพื่อที่จะมาดูนี่เลยครับ The New Mu-X นะครับตัวใหม่ล่าสุดและนี่ที่อยู่อยู่ข้างๆผมก็เป็นสีใหม่ด้วยที่เรียกว่า กราเซียบลูเมทัลลิก นะครับมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้าไปมีอะไรที่ใส่เข้าไปมีอะไรดีเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับวันนี้ ครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างในโฉม The New Mu-X โฉมนี้นะครับสำคัญเลยครับสีนี้ตัวจริงสวยมากครับสี กราเซียบลูเมทัลลิก นะครับอยากจะให้มาเห็นตัวจริงนะครับและที่ปรับเพิ่มก็คือตัวกระจังหน้านะครับโครเมียมแบ็กนะครับตัวนี้สีสวยมากจะเป็นดำออกทองนะครับให้ความรู้สึกว่ามันดูหรูนะครับ ให้ผู้ขับขี่เนี่ยรู้สึกว่าเวลาที่ขับใครก็มองนะครับและที่เปลี่ยนอีกจุดหนึ่งด้านหน้าก็คือเรื่องของสีตรงช่องไฟตัดหมอกนะครับด้านหน้าเปลี่ยนประมาณนี้นะครับเพิ่มเติมที่จะเห็นเด่นชัดที่สุดก็คือล้อแม็กนะครับตัวนี้ล้อแม็กมีการปรับลายใหม่นะครับเป็นขอบ ยี่สิบ เหมือนเดิมนะครับยางจึงใช้เป็นออฟเซ็ตเดิมนะครับแต่ได้ความลงตัวนะครับเป็นสีเมทัลลิกปัดเงานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในที่บอกว่ามีการปรับในโฉมนี้นะครับที่จะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือเรื่องของสีนะครับสีภายในได้ปรับโทนนะครับให้เป็นสีใหม่ที่เรียกว่า มัคคิอาโต้ บราวน์ นะครับก็คือสีของกาแฟนะครับ ตรงนี้มีการปรับจากสีเดิมที่เป็นสี ออกทองนะครับปรับเป็น มัคคิอาโต้ บราวน์ นะครับเป็นสีน้ำตาลออกเข้มๆผมว่ามองดูแล้วทำให้รู้สึกรถดูหรูขึ้นนะครับสีของเบาะด้วยนะครับด้านข้างทั้งหมดเลยมีการปรับสีใหม่ทั้งหมด เท้าแขนทำให้เป็นสีเข้มขึ้นให้ตัดกับตัวสีเบาะแต่ยังคงความนุ่มนะครับนั่งสบายนะครับในแบบฉบับของ Coolmax ซึ่งเป็นเบาะระบายความร้อนนะครับใครที่ ติดใจนะครับในการขับขี่ของรุ่นนี้และรู้สึกว่านั่งสบายนะครับก็ยังคงไว้ให้เหมือนเดิมเพียงแค่เปลี่ยนสีนะครับส่วนเรื่องดีไซน์อื่นๆนะครับยังคงเดิมนะครับไม่ได้มีเพิ่มเติมอะไร ภายในปรับแค่สีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะการทำงานของ Smart Tailgate แบบ Step Sensor ใช้งานยังไงนะครับ เพียงแค่คุณก้าวเข้ามาที่ท้ายรถนะครับ ระยะห่างไม่เกิน สามสิบ เซนนะครับ ปุ๊บจะมีเสียงดังขึ้นและถอยออกทันทีครับ รถก็จะเปิดให้ โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มรีโมทเลยนะครับ รถจะใช้เซ็นเซอร์ของผู้ขับขี่นะครับ แต่มีเงื่อนไขนะครับ หนึ่ง รถจะต้องดับเครื่องนะครับ สอง จะต้องล็อกรถนะครับ และ สาม กุญแจจะต้องอยู่ที่ตัวของผู้ที่จะใช้เซ็นเซอร์นะครับ การปิดเหมือนกันครับ เดินเข้าไปใกล้รถเหมือนกันครับ ระยะห่าง สามสิบ เซนครับ และเดินถอยหลังออกมา สะดวกครับ ไม่ต้องกดไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ แบรนด์แรกในประเทศไทยที่ทำแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงใครที่ชอบทักเข้ามาที่เพจอีซูซุเฮียบหงวนนะครับ วันนี้ขออนุญาตไปแล้วครับ สวัสดีครับ